สวัสดีค่ะ ตอนเย็นนะคะ คุณรู้ไหมเหตุผลที่ดาวทำไมถึงต้องมาเสนอว่าให้คุณโหลดแอปนี้นะคะ เพราะว่าแอปนี้นะคะไม่ได้มาเพื่อหวังประโยชน์กับคุณเท่านั้นนะคะ แอปนี้มาเพื่อให้ประโยชน์กับคุณนะคะ ให้ประโยชน์ยังไงนะคะ เพราะค่าใช้จ่ายต่างๆที่คุณต้องจ่ายอยู่แล้วนะคะ อย่างเช่นพวกค่าน้ำค่าไฟนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งเราใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ ทุกเดือนนะคะ พวกนี้นะคะรวมทั้ง บ้านไหนที่มีรถยนต์นะคะ ต้อง จ่ายค่างด งวดรถนะคะ ค่าประกันรถยนต์ต่อเบี้ยประกันรถยนต์เติมน้ำมันนะคะ พวกนี้เป็น ค่าใช้จ่ายจำเป็นที่เราต้องจ่ายต้องใช้ทุกเดือนนะคะ ซึ่งทาง Shop Genix ก็ เห็นประโยชน์ในส่วนนี้นะคะ ต้องการลดภาระค่าใช้จ่ายให้คุณนะคะ ซึ่งถ้าคุณมาคลิกจ่ายผ่านแอปตัวเนี้ย คุณจะได้ประโยชน์ก็คือมีเงินคืนด้วยนะคะ นะคะ นอกจากนี้ค่ะ การช้อปปิ้งต่างๆนะคะ ผ่านแอปที่เข้าร่วมมากมายมากกว่า ยี่สิบ แอปนะคะ ถ้าคุณมาคลิกผ่าน Shop Genix แล้วก็ช้อปปิ้งตามปกติของคุณ ตรงนี้คุณก็จะได้เงินคืนด้วยค่ะ ที่สำคัญนอกจากนี้นะคะ ทาง Shop Genix นะคะ พยายามหาวิธีหาแนวทางให้ทุกคนที่ร่วมมาเป็น partner กับเราเนี่ยได้ประโยชน์สูงสุด อย่างเช่น plan ของอาทาง ซี อี โอ ของเราตอนนี้ อย่างเช่นการ คือท่านกำลังมองแนวทางการหาวิธีให้กับแม่ค้าออนไลน์นะคะ ซึ่งถ้าแม่ค้าออนไลน์นะคะ เข้ามาร่วมเป็น partner กับทาง Shop Genix นะคะ คุณรับกำไรแบบเต็มๆ โดยที่ว่าคุณไม่ต้องเสียค่า barber ไม่ต้องอาแพ็คของ ไม่ต้องสต็อกของ คุณไม่ต้องส่งของเอง และที่สำคัญค่ะ ถ้าคุณยังขาย แบรนด์เดียวเหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะ คือคุณก็จะมีลูกค้าเฉพาะกลุ่ม แต่ถ้าคุณมาทำตรงนี้นะคะ คุณมีโอกาสเลือกสินค้าที่มีมากหลายแบรนด์ขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นแบรนด์แบบดังๆด้วยนะคะ ตรงนี้คุณก็รับเฉพาะกำไร แล้วก็ที่ท่านกำลังมี plan อยู่ก็คือสำหรับแม่ค้าออนไลน์ที่มีการส่งของอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้นะคะถ้าคลิกส่งของผ่าน Shop Genix ก็จะได้เงินคืนด้วยนะคะ ก็รอรออัปเดตข่าวต่อไปนะคะ ซึ่งดาวจะบอกว่า คืออาทาง ซี อี โอ เราเนี่ยไม่ได้นิ่งอยู่เฉยนะคะ ก็คือพยายามหาหนทางพยายามปรับ แอปพลิเคชันให้ง่ายๆต่อพวกเรานะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่คุณน่าจะ รับตรงนี้ก็คือโหลดแอปมาใช้ฟรีกันเถอะค่ะ เพราะว่าคุณได้ประโยชน์ตั้งแต่ต้นนะคะ ส่วนใครอยากร่วมเป็น partner อยากร่วมทำธุรกิจก็ทักแชทมาส่วนตัวได้เลยนะคะ โอเคขอบคุณค่ะ